BREYTON SURE รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ BREYTON SURE รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย BREYTON SURE รับรู้คู่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ยินมาแนะนำรถน่าใช้นะคะ แล้วราคาดีมาก ๆ กับ TOYOTA FORTUNER 2.4V Body สีดำดุดันแบบนี้เลย เป็นรถปี 2015 เลขไมล์100,000กับอีก 60,000 โลเท่านั้น กับราคาถูกที่สุดในท้องตลาด 699,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของออปชันจัดเต็มด้วยชุดแต่ง TRD ทั้งหมดเลย กระจังหน้า TRD ชุดแต่ง TRD รวมไปถึงช่วงล่าง TRD ไฟหน้าเป็นแบบ LED bi-beam ตัวล้อแม็กเป็นล้อ TRD แท้ขนาด 20 นิ้วเลยนะเท่มาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในของเขากันเลยค่ะ Interior ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับเบาะหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลดำสวยหรูหรา มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้านะคะค่ะเป็นพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นระบบควบคุม entertainment ต่างๆ ฝั่งขวาระบบ cruise control ระบบเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift มีมาให้หน้าจอแสดงผลเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลหมดเลย หน้าจอกลางเป็นระบบ touch screen รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าจะเสียบสาย USB-C AUX ได้เลยนะคะแอร์ก็เป็นแบบออโต้ค่ะ ได้เป็นเกียร์ 6 speed โหมดการขับขี่ของเขานะคะ มาด้วยกัน 2 โหมดค่ะ มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode นั่นเอง เลือกขับขี่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ด้านหลังกว้างนั่งสบาย เบาะเรียบร้อยทุกอย่างอยู่ในสภาพเรียบร้อยใช้งานได้ปกติเลยค่ะสำหรับใครที่มองหารถราคาดีๆ ขับดี ขับสนุกไปได้ทุกที่ลุยได้หมด คันนี้เป็น choice ที่ดีเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ คันนี้ได้เป็นสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกมาให้ แล้วก็มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดพร้อมกับ park sensor กะระยะมีมาให้ครบเลย ฝากระโปรงท้ายก็มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าสะดวกสบายค่ะ มีระบบ kick sensor อีกด้วยนะคะ สะดวกสบายจริง ๆ ด้านในกว้างขวางนะคะ สามารถจุสัมภาระได้เยอะอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาก็เป็นรถ SUV อเนกประสงค์เบาะแถวที่ 3 เนี่ยพับเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ พับขึ้นเพื่อใส่ของได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ คุณลูกค้า หนูบอกแล้วว่าคันนี้ดีเยี่ยมจริง good choice เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์ค่ะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ เครื่อง 2,400 ซีซี 150 แรงม้าสำหรับท่านที่สนใจสามารถออกรถได้0 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้น และเราก็ยังมาพร้อมกับรับประกันหลังการขายซ่อมศูนย์ 2 ปี 20,000 โลอีกด้วย สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-856-000 หรือ @ADD9999 ค่ะ คันนี้ยินฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อืม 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 BREYTON SURE ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว BREYTON SURE คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์